กันว่าอีดีก็ให้อีกในเด้อตำบลขี้เหล็กนี่ แต่คนอีกในเด้อรางวัลที่หนึ่ง
เอออ่ะโอ้ที่มาขอเวลา
อืม เงินเฮาเลยเนาะ
เนี่ยอยู่ไสล่ะคือเห็นติดอยู่
สวัสดีครับ สวัสดีชาวฮักเที่ยวทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าวัดพระธาตุสวนตาลนะครับ วันนี้เราจะ มาทำคลิป ไปเที่ยววัดนะครับ ให้ถูกใจคอหวยกันเลยทีเดียว
บ่ครับแม่ ครับ ผ้าไหมบ่ครับนี่จังได ผ้าได้เนาะ ก็มือเอง
พ่อเอง
โอ้มาเองอยู่กับนี่ โอ้ เงินหงเงินหง ได้ไหม
มาจากบ้านใดล่ะคุณแม่
มาแต่บ้านขี้เหล็กครับ
โอ้
ขี้เหล็กหัวเรือมันตะแก้วนี่
บ้านขี้เหล็กตำบลขี้เหล็ก
ถ้าน้องไหลนี่ครับเนี่ย
ตะกี้ก็เป็นตำบลหัวเรือ
เรือน้องไหล ใกล้ๆกันเกิน
ครับ
ใกล้กันบ่
แม่นครับ
แม่
มาเรืออำเภอเมือง
แม่นครับทางไปอำเภอม่วงคุณครับ
คนดีบ่คุณแม่ทางบ้าน
มา คือกัน
อาแม่นจะบ่ มันบ่ทันได้มากน่ะหน้าได้ดำเฮาก็แล้วว่าอันเดี๋ยวมันยังมืดอยู่ค่ะ
เจ้าเราลงอยู่
เราจะเราไปมีความสุขนะ
อืม
งามอีหลี ชื่อให้แน่ เอามันบ่มีเงินเฮ็ดจังได
แล้ว
ถ้าอยู่บ่ทันได้ออกเลยนี่
ยายหนูขอเชิญทางนี้ครับ
เรือโบราณครับเรือโบราณ
โอ้มันหยุดสงกรานต์อยู่
เรือขุดโบราณขุด สามร้อยปีนะครับพบอยู่ที่ลำน้ำชีเมื่อวันที่หก
มันบ่ายสองเลย
ปีสามเจ็ดนะครับ
งามมาปะเนาะ เรือโบราณ
กรุณาอย่าแกะสะเก็ดเรือขูดได้
โอ้โห บ่ได้ เป็นความงามทางในเพิ่นครับผม
เรือ
เอ้ย
ไงโต
เรือขุดนี่บ่แม่นนั่น บ่แม่นขุดให้มันเป็นลำเรือขุดพ่อ เพิ่นอีกในเด้อตำบลขี้เหล็กนี่ แต่คนอีกในเด้อรางวัลที่หนึ่ง
เอออ่ะโอ้มาขอ
เงินเฮาเลยเนาะ
ฮะ ไหน นี่ใส่นี่เบิ่งเสี้ยนหวยเขาพุ่น เสี้ยนหนูพุ่น นี่คือน้ำมาดามใหม่เลยครับ
แม่หงทองนี่ชื่อเพิ่น
นี่ โอ้ทางหัวเรือใช่
หึ
ดีคนเขียนไว้อยู่ เห็นอยู่บ่ นี่เจ็ด
ใช่ หนึ่งหก เจ็ด มาเด้อพี่น้องเด้อ
จานพันเดียวเลยงวนนี่
มานี่นะครับ
อ่า
ต่อไปสองเฮาก็เป็นสองก่อนเลขออกได้บัด <laughs> ส่องตามมาหวย ปลาส่องเฮาสิโด่งดังทางด้านการใบ้หวยเลย
อาจารย์ศักดิ์
ก่อนเลขสิออกเขาเจ้าก็สิเบิ่งคลิปเฮาค้นหากันอย่างจ้าละวันหลังจากบ่ถือเขาก็สิโดนคอมเมนต์ <laughs> ช่องหลอกลวง <laughs> ถ้าจื้อนี่ก็จังอีกเด้เฮา
เป็นเลขยังขามือบ่เห็นจ่อย
นี่
บ่มี
มือเห็นบ่
หมอนี่คือมือดำคือมือ
คือมือลำ เห็นบ่พี่น้อง คันเห็นบ่ผมไม่เลือผมมอนยินอยู่
เดี๋ยวเขารู้มือยาว
เอ้าพูดนี่นี่ทักมาเบิ่งเสียนหูเบิ่งเสียเดียดพี่
เออ
มันยังไงก็ยัง
เห็นเป็นเด็กอย่างเสี้ยนหนู
เบิ่งเบิ่งลายมือเจ้าของเอาเพียงตา
นี่เลขหกนี่
ใช่ดิใช่ดิหก
นี่
โอ้เด็กหกใช่เด็กหนึ่งเอา
นี่
แม่นมือหรือหากมันเดี๋ยวนี้
<laughs> ก็เลยคักคักออกมาอยู่มือเองเลย
ฮะ
นี่เลขหกนี่
ใช้มือใช้เด็กหก
นี่
ใช้เด็กหนึ่งเอา
นี่
เมียนอยู่บ่
เออ
ร่วมกันเป็นเท่าไหร่
ศูนย์ที่หก
สิบหกยังไรคือว่าเด็กหกคน
รวมกันเป็นหกหนึ่ง
เออเส้นตัว โอ้จะ
นี่หกอีดีเลยนี่
เอาใจเบิ่งดี
งวดเมื่อกี้เจ้าก็ต้มหมู
งวดที่แล้วก็หกหกหก
เจ้าคือลมรู้เดี๋ยวงวดก้อนที่หนึ่งหกเป็นเด็กเก่าอีกเดียว
อ้าเลขหกมางามแท้
คันบ่ถือเลย
แปดแปดงวดที่เก้านะ
คันบ่ถือก็บ่มีหม่องอยู่เด้
ข้อยสิเอาไป
คันบ่ถือผมมีมงอยู่ไปเอาเงินไปขายซื้อเลขจ้ะ โอ้ยแปลว่างวดนี้ทุบประตู
จ้างอีกดิ บ่น่าคบ
ตายแล้วบักกักมึง หมกอยู่กันเลย
บ่อีเดียพญาวัดจะมาเบิ่งอยู่มือข่อยเป็นอีดี
น่ะ
นี่
ตะเคียนไม่ตะเคียนนี่นี่
แม่นครับแม่ตะเคียน น่าจะ อาจจะมาเด็กจะบ่ต้องเสียเงินไปเก่าวัด สามสี่ร้อย เอาเงิน สามสี่ร้อย มาเลี้ยงกาแฟซุ่มข่อย
บ่ได้บ่ได้มันเสียคำเบ้า
พอเพิ่นว่ายังอีกวันหนึงอยู่ไปเบิ่งว่าอันนั้นนะ
วัดหยังกูเหรอ
ธรรมะอันธรรมะสิงห์
โอ้โหที่วัดยังรูปนั่นบ่
เออ
ว่ามาเข้ามาไหว้หรือไหว้พระธาตุก่อน ช่องเขาจะเป็นช่อง ตามหาวัด ก่อนหวยออก สวัสดีครับวันนี้คือวันที่สิบสี่นะครับ งวดนี้ แล้วงวดงวดงวดต่อไปวันที่อะไรคือวันที่สิบหกบ่
ที่หกเหรอ
ช่วงของคลิปของเราจะออกก่อนวันที่สิบหกนะครับ
อัน
มันจากเซียนหนู
ชาติเพิ่น
เซียนอู้
พี่พี่น้อง
จะ เหมือนเหมือนเหมือนศิลปะทั้งอันนั้นเนาะทั้ง ทั้งทั้งทั้งลาวทั้งเหนือเป็นจังซั่นเนาะ
ข้างไอ้
คือพระธาตุพนมอยู่เด้นี่
เป็นขอม
<coughs>
ครับ
วนทางไหนเขาวนทางผีแม่นบ่
มันทางขวาตัว
ฮะเขาเวียนเทียนเขาก็วนทางผีวะทางซ้ายพี่ อันนี้เขาเวียนเทียนก็ไปทางนี้เด้ ถ้าฝอนกันล้อเขาก็ไปทาง
นี่
เริ่มเมื่อย
อันนี้ตอนเพิ่นยังนี่ ปรินิพพาน
ปรินิพพานแม่น งามคักงามคัก
พระธาตุยังนี่เพิ่นบอกอยู่
บ่ได้บอกพระธาตุจังหยัง
ภาคใจตุ่ม
มาไกลเติบพี่สันเฮา แต่ว่าเฮามานี่
ภาคเหนือ
มาไกลเติบ อืม
เฮาอาจจะ
โอ้ทริปนี้สุดยอดดี
ทริปนี้เออทริปง่ายๆใกล้ๆถึกๆแต่ว่า
หลายช็อต
เออทริปหลักร้อยแต่วิวหลักล้าน มาไหว้เพิ่นกัน
นี่เพิ่นเขียนไว้ บรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุที่อัญเชิญขึ้นประดิษฐาน บนยอดพระธาตุสวนตาล
โอ้พระธาตุสวนตาล
เออนี่ดิต้นตาลเนี่ย นี่
ใช่
นี่
อ๋อ
สี่ต้น
เอาคือบ่ไหว้เพิ่นน่ะ
ไปที่ไหนสวัสดีครับ อยู่บ้านน้องไรกันยังอยู่นี่บ้านหัวเรือกันยังนี่แบบนี้
เห็นบ่ต้นโพ
นี่บันไดทางขึ้น
เออ
ต้นโพต้นไห้เห็นบ่น่ะ
อืมไง ห่วย
โอ้มีสันลางพร้อม
นี่ห้องใต้ดินนี่
โอ้เย็นไป
ของงาม
ศาลาโบราณนี่ดิปัจจุบัน
ของงามโบราณบ่
เออ
เนี่ย
ศาลาโบราณ
โอ้ศาลาโบราณ
นี่พระเจ้าใหญ่อินแปลงยังไง
ไงไง
บ้านเก่าแก่ที่
ไง
ฮะ
มี
พระเจ้าใหญ่พระเจ้าใหญ่อันนี้
พระเจ้าใหญ่อินแปลง จำลอง
นี่ พระเจ้าใหญ่อินเปียงตัวนี้ จำลองบ่ค่อยเพิ่นปั่นอีหลีเดี๋ยวนี้ ปั่นแบบคล้ายๆกันเลยครับอยู่ในเมือง
ห่วย ไม่มีแปลงนี่นี่
แม่
แม่น
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่นี่บ่แม่นธรรมดาเลย
เออ แต่กี้กูน้อยๆกูก็เปิดนี่ละก็
เอออมไปเลย เออ
แบบนี้ละ
เออทั้งขี่แมวทั้งขี่หนูเลยมากแบบนี้
จะเป็นจากจากน้ำฝนอยู่โรงเรียน
เปิดเลย
อืม
เออ
ผู้ไปรุ่นบกล้าโอมด่างออกซะก่อน
อืม
ไปบ่เฮาซั่น
พ่อโอ้พ่อบ้วนปากให้ความ
บ้านบ่ พูดว่าพูด
<laughs> จำว่าวัดโบราณ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะลงกันต่อไปนะครับ รอติดตาม อี พี ใหม่ได้นะครับ ส่วน อี พี นี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ